และนี่ก็คือกลไกการล็อกของระแนงปรับได้ของเรานะครับ มีสู่สามระดับนะครับ ระดับแรกก็คือศูนย์องศานะครับ ระดับที่สอง สี่สิบห้า ระดับที่สาม เก้าสิบนะครับศูนย์องศานี่ไม่สามารถเปิดปิดได้นะครับ จากด้านในและด้านนอกนะครับ อันนี้ก็คือระดับที่สองนะครับ สี่สิบห้าองศาล็อกเลยนะครับ ไม่สามารถปรับได้จากด้านในและด้านนอกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วระดับที่สามก็คือระดับเก้าสิบนะครับ ล็อกเลยเหมือนกันครับ ไม่สามารถปรับได้จากด้านในและด้านนอกเช่นเดียวกันนะครับ หรือถ้าลูกค้าอยากได้เปิดปิดได้ทุกองศานะครับ ลูกค้าแค่เลื่อนเดือยตัวนี้พลิกมาทางด้านขวามือแค่นี้นะครับ ระแนงของลูกค้าก็จะสามารถเปิดปิดได้ทุกองศาโดยที่ไม่เกิดการล็อก แต่ละองศา